พระคาถาบูชาพระไพรีพินาศ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 แล้วภาวนาพระคาถาสามจบ นะมัสสะ พระพุทธไพรีพินาสายะ มาราปราชยังนะมามิหัง พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ สัพพโส ขอให้ข้าพเจ้าจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ด้วยบารมีของพระพุทธไพรีพินาศเทอญ นะมัสสะ พระพุทธไพรีพินาสายะ มาราปราชยังนะมามิหัง พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ สัพพโส ขอให้ข้าพเจ้าจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ด้วยบารมีของพระพุทธไพรีพินาศเทอญ นะมัสสะ พระพุทธไพรีพินาสายะ มาราปราชยังนะมามิหัง พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ สัพพโส ขอให้ข้าพเจ้าจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ด้วยบารมีของพระพุทธไพรีพินาศเทอญ ตั้งจิตอธิษฐานต่อพระไพรีพินาศ ขอบารมีกำราบศัตรูทั้งปวงที่คิดร้าย มุ่งหมายทำลายข้าพเจ้าให้แพ้ภัยตนเองไป ขอให้เขามีสติสำนึกถึงกรรมและเลิกรังควานรังแก ขอให้ข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางโดยสวัสดิภาพ ขอให้ทุกโศกโรคภัย ความขัดข้องทุกประการ กิเลสมารในใจ และสิ่งไม่ดีทั้งหมดทั้งปวงของข้าพเจ้าจงพินาศไป เหมือนดั่งเช่นที่พระพุทธองค์ ทรงทำให้กิเลสพินาศไป จากใจของพระองค์ แล้วกล่าวบทแผ่เมตตา ขอให้ตนเองและสัตว์ทั้งหลาย จงมีความสุขปราศจากทุกข์ อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด จิตยิ่งบริสุทธิ์ คาถายิ่งสำฤทธิ์ผล ขอให้ท่านทั้งหลาย ประพฤติปฏิบัติตนให้อยู่ในศีลในธรรม มันทำบุญทำทานสร้างกุศล จะช่วยให้โชคดีมีสุขร่ำรวยร่ำรวย คิดหวังสิ่งใดก็จะสมปรารถนาทุกประการ
ถาวร วัตถุมงคล เปิดให้เช่าบูชาพระเครื่อง วัตถุมงคล ที่แอปช้อปปิ้งออนไลน์ Shopee Lazada TikTok Shop และ ไลน์ช้อปปิ้ง